จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอเพียง จะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไร ให้เจ้าเข้าใจ กันนะ
สวัสดีครับทีมงานทุกผู้ทุกคนครับผม บ่าวลี่ไฟเตอร์ครับผม อยู่บ้านครับผม มาเฮือนยายครับ อีแม่ครับอีแม่ นะครับ เอาของฝากบักจากบ่าวนูมาให้เพิ่นครับ ให้ผู้เฒ่า อึบ เห็นหยังอัน เห็นหยัง กินแล้วบ่เขา อ่า หวีผมป่วยเนาะ
โอ้ย
เอาเนี่ย
เศร้าเศร้าเศร้า
ใครเพิ่นเอามาฝาก
ยัง
ผสมบักใหญ่
ไผเอามัน
หนึ่งนี่ เพิ่นเพิ่นบ่าวนูเพิ่นซื้อบ่าวนู
เพิ่นมาบอก
เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์บ่ผมไปเที่ยวไปเล่นหาเพิ่นเพิ่นมาฝากมาอีแม่แหน่ว่าซั่น
บอก
ให้พรเพิ่นแหน่
อืมสาธุแต่เป็นมีความสุขความเจริญ
อ่า อยู่ดีมีแฮงนะ เออ เออ
ไปใช้ให้คุณพระรักษาเทวดาสวย
เอ อเออ เออได้กินได้หยังกินหั่น
จัก
ฮะ
จัก
เอาอยู่บ่เงิน
ไหว
เอาไว้ซื้อเลขอยู่อ่ะ เศร้าละดิแม่ว่ะ โอ้เดี๋ยวหยอกอีแม่เล่นซื่อดอกครับพี่น้องครับ มาเบิ่งผักเพิ่นนำครับผมสิเอาไปเตยไปใส่รถครับพี่น้อง จังไดครับผม อยู่ผู้เดียวเด้ครับยายครับอีแม่ก็เลยเอิ้นว่าอีแม่ติดเอิ้นตะน้อยนะครับผม ผักมีหมดเด้ผักอีลงอีเลิศนะครับ ผักสวนครัวครับผมนี่ผมสิเก็บใบเตยไปใส่รถครับ ดับกลิ่นกับมันหอมครับพี่น้องครับผม หอม อึบ ชุบ เอาแดครับผมให้มันปงยอดออกมานำนี่ครับพันพันพันเอายางมัดก็ได้ครับถิ่มใส่ในรถครับดับกลิ่นพี่น้อง สุดยอดครับผม อ่ะติดตามคลิปกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมีคลิปอีกหลายเลยที่สิให้เบิ่งครับพี่น้องครับกับวิถีทางวิถีแนวทางกันในการปฏิบัติการใช้ชีวิตแบบผู้เบาไทยบ้านทีมงานบ่าวลี่กับทีมงานทรงลงเสียงเล่งนี่แหละพี่น้องเด้ออุ้ย พี่น้องเอ้ยหลอนเลยครับเลี้ยวมาเห็นพอดี นี่ครับ ห้างแตนครับผมแต่ว่ามันเก่าแล้ว เพราะว่าเขาก็ถือมาสุดๆหอนๆร้อนครับ ไปเที่ยวห้าบาวน้องยุต้นอีเทิมครับถือตอนหู ขอบคุณขอบคุณหลายครับพี่น้องครับผมนะติดตามกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์น้ำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบ่าวลี่ครับไฟเตอร์มีกาแฟอีกสองกล่องของบ่าวนูครับที่ฝากมาให้ครับฝากมาให้นวาดครับผม กาแฟลดความอ้วนน้ำเด้นวาดจำได้บ่เพิ่นมาเล่นเฮือนอยู่น่ะ
ได้จำได้
จำได้อยู่เดี๋ยวเพิ่นสิมาเล่นบุญบั้งไฟน้ำอยู่
ครับ
อ่า <laughs> คุณ กายกายเห็นของเล่นเหรอเอ้ยของกินได้ลูกมันของเล่นอืมสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย
ครับผม
สวัสดีครับเนี่ยเดี๋ยวลุงลีเล่นกีตาร์ให้ฟังอืม <laughs> ขี้อายให้ครับพี่น้องอันตัวจริงนี่ว่าอายได้เห็นถือกล่องก็เลยอายนะครับลดความอ้วนนี่นั่นคนฝากมา เอาทายอยู่เด้ครับผม อ่ะ ไปเห็นงานกันเด้อ ไปเห็นงานกันเด้อแม่เดี๋ยวเพิ่นมาเล่นน้ำจังสีผ้ามาหาครับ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 เดี๋ยวเพิ่นก็มาบุญบั้งไฟบ้านเฮานี่แหละครับ <laughs> ไปเตอร้องให้ร้องแน่เนี่ย <laughs> สิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทยอยู่บ้านนอกก็สุขใจ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง จวดจานมาทาน ได้ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี ก็อยู่แบบสุขกายสบายดีชีวิตที่พอเพียง